ชายคนนี้ได้เปิดเผยความลับที่ยิ่งใหญ่ของสหรัฐอเมริกาต่อหน้าคนทั้งโลก
จากสนามรบในอิรักที่มีความขัดแย้งรุนแรง ไปจนถึงเรือนจำกวนตานาโมที่มีชื่อเสียง
ทุกอย่างถูกเขานำมาเปิดเผย ภายใต้แสงสว่างแห่งความยุติธรรม
เอกสารลับกว่า เจ็ดแสน ฉบับ และวิดีโอที่น่าตกใจ ทั้งหมดนี้ถูกเปิดโปงด้วยมือของเขาเพียงคนเดียว
เริ่มจากการที่เขาเปิดเผยเอกสารลับสำคัญจำนวนมากที่รัฐบาลสหรัฐปิดบังมานาน รวมไปถึงข้อมูลเกี่ยวกับความขัดแย้งในอิรักและเยเมน
ไปจนถึงการเปิดเผยความจริงเรื่องการที่กองทัพสหรัฐจัดการกับนักข่าวและพลเรือนผู้บริสุทธิ์อย่างไม่ลังเล รวมถึงแผนการสร้างความขัดแย้งในประเทศแถบอาหรับ
เขาสามารถหลบเลี่ยงกฎหมายของสหรัฐทำให้รัฐบาลไม่สามารถควบคุมตัวเขาได้ แม้จะรู้ที่อยู่และข้อมูลทุกอย่างเกี่ยวกับเขา
เขายังปรากฏตัวอย่างเปิดเผยบนสื่อต่างๆ ต่อหน้าต่อตาพวกเขา โดยที่พวกเขาไม่สามารถทำอะไรได้
เรื่องราวของชายคนนี้มีความแปลกประหลาดมาก จนมหาอำนาจเบอร์หนึ่งของโลกอย่างสหรัฐยังต้องกังวล
แล้วชายคนนี้คือใคร และอำนาจฝ่ายไหนที่คอยสนับสนุนเขาอยู่
และเขาเป็นฮีโร่หรือเป็นผู้กระทำความผิดกันแน่
และเช่นเคย ก่อนที่จะเริ่มวิดีโอในวันนี้ ฝากกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
ขอบคุณทุกคนมากครับ
ชายคนที่เรากำลังพูดถึงไม่ใช่ใครอื่น เขาคือ Julian Assange
ในตอนแรก อัสซานจ์ถูกตัดสินโทษจำคุกถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ปี
อย่างไรก็ตาม เรื่องราวยังไม่จบแค่นั้น รัฐบาลสหรัฐยังต้องการให้เขาได้รับโทษสูงสุด
แต่อัสซานนั้นมีชั้นเชิงที่เหนือกว่ามาก เขาก้าวล้ำหน้าสหรัฐไปสองก้าวเสมอ ทำให้แผนการของพวกเขาล้มเหลว
Julian Assange นักข่าว นักเคลื่อนไหวทางสังคม และโปรแกรมเมอร์ชาวออสเตรเลีย ผู้ก่อตั้ง WikiLeaks เกิดในปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง
ตั้งแต่ยังเด็ก ความหลงใหลในการเขียนโปรแกรม การเจาะระบบ และเรื่องความปลอดภัยทางไซเบอร์ได้ฉายแววในตัวอัสซานจ์
เมื่ออายุเพียง ยี่สิบ ปี อัสซานจ์สามารถเจาะเข้าสู่ระบบของเพนตากอนและกระทรวงกลาโหมสหรัฐได้สำเร็จ
ยังไม่หยุดแค่นั้น อัสซานจ์ยังเจาะเข้าไปในระบบของ NASA Panasonic และบริษัทใหญ่อีกมากมาย
เรื่องราวทั้งหมดนี้เกิดขึ้นก่อนที่อัสซานจ์จะมีอายุครบ ยี่สิบ ปีเสียอีก อาจจะเป็นไปได้ว่าเมื่อเห็นรูปปัจจุบันของอัสซานจ์คุณอาจคิดว่าเขาดูมีอายุมากกว่าความเป็นจริง
แต่เหตุการณ์ที่น่าทึ่งเหล่านั้นล้วนขึ้นขึ้นตอนที่อัสซานจ์ยังเป็นวัยรุ่น
และแน่นอนว่าสิ่งที่ต้องเกิดก็ย่อมต้องกันเกิน
อัสซานจ์ถูกจับกุมจากการโจมตีทางไซเบอร์เหล่านี้ และได้รับโทษจำคุก สอง ปี
แต่อาซานจ์ก็ได้รับอิสรภาพอย่างรวดเร็วเนื่องจากการประพฤติตัวดี
แถมยังมีข่าวลือว่ารัฐบาลออสเตรเลียเคยต้องการร่วมงานกับอัสซานจ์เพราะเล็งเห็นศักยภาพของอัจฉริยะทางเทคโนโลยีคนนี้
แต่อย่างไรก็ตาม การโจมตีทางไซเบอร์ที่สร้างความสั่นสะเทือนเหล่านั้น ก็ได้สร้างข้อถกเถียงมากมายเกี่ยวกับตัวอัสซานจ์
อย่างที่กล่าวไปตอนต้น อัสซานจ์คือนักข่าว
แล้วสิ่งใดกันที่ผลักดันให้คนทำสื่ออย่างเขาก้าวเข้าสู่เส้นทางที่อันตรายนี้
ทำไมอาซานจ์ถึงตัดสินใจสร้าง WikiLeaks เพื่อเปิดโปงมุมมืดของสหรัฐ
และทำไมถึงยอมตกเป็นเป้าหมายการไล่ล่าของรัฐบาลและหน่วยงานต่างๆ จนทำให้ชีวิตของตัวเองต้องตกอยู่ในวังวนแห่งอันตราย
คำตอบอยู่ที่ความเชื่ออันแรงกล้าของอัสซานจ์ในเรื่องเสรีภาพของสื่อ ที่ซึ่งข้อมูลข่าวสารต้องไม่ถูกควบคุม ไม่ถูกชักนำโดยอำนาจใด ๆ
ตามความคิดของอัสซานจ์สหรัฐมักจะควบคุมข้อมูล บิดเบือนความจริง เพื่อให้เป็นประโยชน์ต่อตนเอง และโดยเฉพาะอย่างยิ่งการปิดปากผู้เห็นต่าง
เมื่อไม่ยอมรับความไม่ยุติธรรมนั้น อาซันจ์จึงตัดสินใจสร้าง WikiLeaks ขึ้นมา
WikiLeaks เว็บไซต์ที่ Julian Assange ก่อตั้งขึ้นในปี สองพันหก กลายเป็นฝันร้ายของรัฐบาลและองค์กรใหญ่ทั่วโลกอย่างรวดเร็ว
เว็บไซต์นี้เน้นเผยแพร่และเปิดเผยเอกสาร ข้อมูลลับ และเรื่องละเอียดอ่อน โดยปกป้องตัวตนของผู้ให้ข้อมูล เพื่อความปลอดภัยสูงสุดของแหล่งข่าว
เป้าหมายหลักของ WikiLeaks คือการส่งเสริมความโปร่งใส ต่อต้านการทุจริต เปิดโปงการละเมิดสิทธิมนุษยชน เปิดเผยการกระทำที่รุนแรงในภาวะสงคราม และนำกิจกรรมที่น่าสงสัยของรัฐบาลและองค์กรใหญ่มาสู่แสงสว่าง
หากมองอย่างเป็นกลาง WikiLeaks ไม่ไม่ทำอะไรผิด
เว็บไซต์นี้ไม่ได้เผยแพร่ข้อมูลเท็จ จะลงเฉพาะข้อมูลที่ผ่านการตรวจสอบ และมีหลักฐานยืนยันแล้วเท่านั้น
มากไปกว่านั้น WikiLeaks ไม่ได้เจาะจงแค่สหรัฐ แต่ต้องการต่อต้านการกระทำที่ไม่ถูกต้องทั่วโลก
วิธีการทำงานของ WikiLeaks ก็เรียบง่ายมาก
ใครก็ตามบนโลกนี้ที่มีข้อมูลลับ สามารถส่งมายัง WikiLeaks ได้
Julian Assange จะทำการตรวจสอบโดยตรง ยืนยันแหล่งข่าว และประเมินความถูกต้องของข้อมูลก่อนตัดสินใจเผยแพร่
หรือพูดอีกอย่างคือ ไม่ใช่ว่าส่งข้อมูลอะไรมาแล้ว จะได้รับการเผยแพร่เสมอไป
เว็บไซต์ทำงานภายใต้ระบบการตรวจสอบที่เข้มงวดมาก
และด้วยความระมัดระวังนี้เอง WikiLeaks จึงมีข้อมูลที่เป็นความลับสุดยอดและสำคัญอยู่ในมือ
และ Assange เปรียบเสมือนผู้ท้าทายทุกอำนาจ ไม่มีความเกรงกลัว กล้าเปิดเผยทุกอย่างโดยไม่สนผลที่จะตามมา
ข้อมูลที่โดดเด่นที่สุดที่ WikiLeaks เคยเปิดเผย ได้แก่การโจมตีทางอากาศด้วยโดรนในเยเมน เรื่องอื้อฉาวกิตโม ความจริงเกี่ยวกับเรือนจำกวนตานาโม และสงครามในอิรัก
หนึ่งในเรื่องอื้อฉาวแรก ๆ ที่ WikiLeaks เปิดโปง คือเรือนจำกวนตานาโม ที่สหรัฐสร้างขึ้นในฐานทัพเรือที่คิวบา
WikiLeaks ได้เปิดเผยทุกมุมมืดในเรือนจำแห่งนี้ รวมถึงความจริงเกี่ยวกับการละเมิดสิทธิมนุษยชนของสหรัฐ รายชื่อผู้ถูกคุมขังที่นี่ และสิทธิขั้นพื้นฐานที่ผู้ถูกคุมขังควรได้รับ
แม้จะเป็นเรือนจำ แต่ผู้ที่ถูกคุมขังในกวนตานาโม ควรได้รับการพิจารณาคดีอย่างยุติธรรม มีทนายความและได้รับสิทธิทางกฎหมาย
แต่ทว่าพวกเขาไม่มีสิ่งเหล่านั้นเลย พวกเขาถูกจับ ถูกส่งมาที่นี่ แล้วหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย
WikiLeaks ได้นำเรื่องทั้งหมดออกมาเปิดเผย ทำให้คนทั้งโลกต้องตกตะลึง
ไม่เพียงแค่นั้น WikiLeaks ยังเปิดโปงวิธีการสอบสวนที่รุนแรง และไร้มนุษยธรรม ที่ผู้ถูกคุมขังต้องเผชิญ รวมถึงการทรมานด้วยน้ำ การอดอาหารเป็นเวลานาน การห้ามไม่ให้นอนหลับ การใช้กำลังอย่างรุนแรง และการขังเดี่ยวเป็นเวลานาน
ทั้งหมดนี้ถูกเปิดเผยออกมาอย่างหมดเปลือก
ในเวลานั้นข้อมูลเหล่านี้ดึงดูดความสนใจจากทั่วโลก แต่นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการเดินทางเพื่อเปิดเผยความจริงของ WikiLeaks
ในปี สองพันสิบ เหตุการณ์สำคัญได้ขึ้นขึ้น จุดเปลี่ยนที่เปลี่ยนแปลงทุกอย่าง และพลิกกฎเกณฑ์ทั้งหมด
ในปีนั้น เชลซี แมนนิง นักวิเคราะห์ข่าวกรองชาวอเมริกันวัย ยี่สิบสอง ปี รู้สึกตกใจกับการกระทำที่รุนแรงของกองทัพสหรัฐในอิรัก
เมื่อทนรับความจริงนี้ไม่ไหว แมนนิงจึงดาวน์โหลดเอกสารลับหลายแสนฉบับจากระบบคอมพิวเตอร์ของกองทัพ และส่งทั้งหมดให้กับ WikiLeaks เพื่อเผยแพร่
ทันทีทันใด สหรัฐตกอยู่ในสถานะโกลาหล หลังจากข้อมูลที่สั่นสะเทือนวงการนี้รั่วไหลออกไป
นี่ถือเป็นการรั่วไหลของข้อมูลครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ ด้วยรายงานทางทหารกว่า เก้าหมื่น ฉบับ และเอกสารลับอีกหลายแสนชิ้น ที่มีข้อมูลที่ไม่เคยถูกเปิดเผยมาก่อน
ทั้งหมดถูกเปิดเผยต่อหน้าสาธารณชน ทำให้คนทั้งโลกต้องตกใจ
การรั่วไหลนี้ได้เปิดโปงแผนการของสหรัฐในอิรัก
โดยเฉพาะอย่างยิ่งสหรัฐได้สร้างข้ออ้างในการทำสงคราม กล่าวหาว่ารัฐบาลอิรักครอบครองอาวุธร้ายแรง ใช้ข้ออ้างในการปกป้องโลกจากภัยคุกคามนี้เพื่อเริ่มสงคราม อย่างไรก็ตาม ความจริงกลับปรากฏว่าไม่พบอาวุธดังกล่าวเลยแม้แต่ชิ้นเดียว
สหรัฐเพียงต้องการทรัพยากรของอิรักเท่านั้น
ยังไม่นับรวมถึงการกระทำที่รุนแรงจำนวนมาก และตัวเลขผู้เสียชีวิตของพลเรือนชาวอิรักที่ถูกปกปิดไว้
ผมอยากให้ทุกคนได้ดูวิดีโอหนึ่ง สิ่งที่สร้างกระแสความไม่พอใจอย่างรุนแรงไปทั่วโลก
คลิปวิดีโอบันทึกภาพจากเฮลิคอปเตอร์ทหารสหรัฐอาปาเช่ที่ติดตั้งอาวุธครบมือ
ในวิดีโอ เฮลิคอปเตอร์ได้โจมตีใส่กลุ่มพลเรือนที่ไม่มีอาวุธ
สิ่งที่น่าตกใจคือนักบินได้ขออนุญาตผู้บัญชาการเพื่อโจมตี โดยแจ้งว่าเขาพบกลุ่มผู้ต่อต้านที่มีอาวุธ
แต่ความจริงแล้วผู้คนที่อยู่ภายใต้กระสุนเหล่านั้น คือนักข่าวที่แบกกล้องถ่ายภาพ ไม่ใช่อาวุธร้ายแรง มีทั้งพลเรือนผู้บริสุทธิ์ และแม้กระทั่งเด็ก
ทั้งหมดต้องสูญเสียชีวิตอย่างน่าเศร้า
ยังไม่หยุดแค่นั้น หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจ ทหารบนเฮลิคอปเตอร์ยังหัวเราะ และคิดว่าพวกเขาเพิ่งกำจัดคนไม่ดี แต่หลังจากนั้นไม่นาน พวกเขาก็รู้ว่านี่คือความผิดพลาดครั้งใหญ่
วิดีโอนั้นถูกแชร์ออกไปอย่างรวดเร็วทั่วโลก เปิดเผยความจริงอันโหดร้ายเกี่ยวกับการที่กองทัพสหรัฐเล็งเป้าไปที่สื่อมวลชน ปิดกั้นข้อมูลที่ไม่เป็นผลดี และขัดขวางใครก็ตามที่กล้าเปิดเผยความจริง
ไม่ได้มีเพียงแค่นั้น ยังมีเอกสารอีกกว่า เก้าหมื่น ฉบับ ซึ่งรวมถึงวิดีโอหลายรายการ ที่บันทึกภาพทหารสหรัฐจัดการกับครอบครัวชาวอิรัก คลิปวิดีโอแสดงให้เห็นเฮลิคอปเตอร์อาปาเช่โจมตีประชาชนที่ชูธงขาวขอยอมแพ้
สิ่งที่เลวร้ายไปกว่านั้นคือ คนเหล่านี้ไม่มีอาวุธแล้ว ไม่มีการต่อสู้ และร้องขอชีวิต
แต่กองทัพสหรัฐก็ยังตัดสินใจโจมตีจนทุกคนเสียชีวิต
เหตุผลที่สหรัฐให้คือ ไม่อนุญาตให้มีการยอมแพ้ต่ออากาศยาน และพวกเขาก็ไม่เคยยอมรับตัวเลขผู้สูญเสียที่เป็นพลเรือน
ทำให้ WikiLeaks ต้องเปิดเผยตัวเลขเหล่านี้ให้โลกได้รับรู้
ไม่หยุดเพียงแค่นั้น WikiLeaks ยังคงสร้างความสั่นสะเทือนให้โลก ด้วยการเปิดเผยเอกสารที่ระบุถึงแผนการของสหรัฐในการสร้างความขัดแย้งในตะวันออกกลาง และหลายภูมิภาคทั่วโลก
อย่างเช่นในเวียดนาม ความขัดแย้งในปากีสถาน และอีกหลายเหตุการณ์ที่ยังคงดำเนินอยู่ในปัจจุบัน
ทั้งหมดปรากฏอยู่ในเอกสารที่รั่วไหลจาก WikiLeaks
สิ่งที่ Assange และ WikiLeaks ทำไม่ใช่แค่การเปิดเผยข้อมูล แต่พวกเขาทำให้โลกได้รับรู้ความจริง ความจริงที่สหรัฐพยายามซ่อนไว้มานาน
เหตุการณ์เริ่มทวีความรุนแรงขึ้นในช่วงปี สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบสอง
เมื่อบทความที่สร้างกระแสวิพากษ์วิจารณ์จาก WikiLeaks ทำให้รัฐบาลสหรัฐและเพนตากอนร้อนรนอย่างมาก
ด้วยแรงกดดันมหาศาล พวกเขาจึงเริ่มปฏิบัติการไล่ล่า Julian Assange และหาทุกวิถีทางเพื่อปิดปาก WikiLeaks
สงครามระหว่างรัฐบาลสหรัฐกับ Julian Assange และเว็บไซต์ WikiLeaks ได้เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการ
เมื่อรู้สึกว่าอันตรายใกล้เข้ามา อัสซานจจึงตัดสินใจย้ายไปลอนดอนเพื่อหลบภัย
อย่างไรก็ตาม การไปลอนดอนไม่ได้หมายความว่าเขาจะปลอดภัย
อัสซานจ์เข้าใจดีว่าสหรัฐจะไม่ปล่อยเขาไปง่าย
และสหรัฐอาจกดดันให้รัฐบาลอังกฤษจับกุมเขาได้ทุกเมื่อ ดังนั้นเพื่อรับมือกับสถานการณ์นี้ อัสซานจ์ได้เดินเกมที่ชาญฉลาดมาก
อัสซานจ์ได้เข้าไปยังสถานทูตเอกวาดอร์และขอลี้ภัยทางการเมือง
ทำไมถึงต้องเป็นสถานทูตของเอกวาดอร์ครับ
เมื่ออัสซานจ์ก้าวเข้าไปในสถานทูตเอกวาดอร์ นั่นหมายความว่าอัสซานจ์กำลังอยู่บนดินแดนของเอกวาดอร์ และได้รับความคุ้มครองตามกฎหมายระหว่างประเทศ
นั่นหมายความว่ารัฐบาลอังกฤษไม่สามารถแทรกแซงได้ สหรัฐไม่สามารถบุกรุกหรือเข้าไปจับกุมตัวอัสซานจ์ในสถานทูตได้
วิธีเดียวที่จะจับกุมอัสซานจ์ได้คือรัฐบาลเอกวาดอร์ต้องทำการขับไล่เขาออกมาข้างนอก
โชคดีที่ในเวลานั้น ประธานาธิบดีเอกวาดอร์เป็นคนที่ชื่นชมอัสซานจ์มาก และสนับสนุน WikiLeaks อย่างเต็มที่
ดังนั้นประธานาธิบดีเอกวาดอร์จึงตกลงให้อาซานจ์ลี้ภัยในสถานทูต และจัดเตรียมห้องทำงานขนาดเล็กไว้ภายใน เพื่อให้เขาทำงานได้
ตั้งแต่นั้นมาอาซานจ์ก็ใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นตลอด เจ็ด ปีเต็ม
ตลอดระยะเวลา เจ็ด ปีนั้น อัสซานจ์ไม่ได้ก้าวเท้าออกจากสถานทูตเลย
ที่ด้านนอก ตำรวจอังกฤษและหน่วยข่าวกรองสหรัฐเฝ้ารออยู่ทั้งวันทั้งคืน เพื่อรอโอกาสจับกลุ่มเขา
อย่างไรก็ตาม พวกเขาไม่สามารถบุกเข้าไปข้างในได้ เนื่องจากมีกฎหมายระหว่างประเทศคุ้มครองอยู่
ในช่วงเวลานี้ชื่อเสียงของอัสซานจ์ยิ่งโด่งดังมากขึ้น ได้รับแรงสนับสนุนจากประชาชนอังกฤษ ชาวอเมริกันบางส่วนก็ยกย่อง และหลายประเทศก็แสดงความเห็นใจที่เขาเปิดโปงความจริงที่รัฐบาลพยายามปิดบัง
แม้กระทั่งในขณะที่ลี้ภัยอยู่ในสถานทูต อาซานจ์ยังคงปรากฏตัวที่หน้าต่าง และกล่าวสุนทรพจน์ต่อฝูงชนที่มารวมตัวกันด้านนอก
WikiLeaks เองก็ไม่ได้หยุดทำงาน
เว็บไซต์ยังคงเผยแพร่เอกสารลับต่อไป แม้ว่าอัสซานจ์กำลังหลบหนีการจับกุมก็ตาม
ยิ่งไปกว่านั้นอาซานจ์ยังให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าว อาร์ ที ของรัสเซีย และทุกๆระยะเขาก็จะปล่อยเอกสารลับออกมาเพิ่มอีก ห้าหมื่น หรือ เก้าหมื่น ฉบับ
การกระทำเหล่านี้เองที่ทำให้อาซานจ์ยิ่งกลายเป็นจุดสนใจไปทั่วโลก
ในตอนนั้น รัสเซียก็ได้แสดงความต้องการที่จะต้อนรับอาซันจ์เชิญให้ไปลี้ภัยทางการเมืองที่รัสเซีย พร้อมการคุ้มครองอย่างดีเพื่อเป็นการตอบแทน
เพราะรัสเซียต้องการใช้ประโยชน์จากเอกสารที่อาซานจ์เปิดเผย เพื่อต่อกรกับสหรัฐ ซึ่งเป็นคู่ปรับตลอดกาล แต่อัสซานจ์นั้นฉลาดและรู้ทันเกินกว่าจะตกหลุมพรางนี้
เขาเข้าใจดีว่าเกมการเมืองไม่เคยเรียบง่าย
แม้จะมีรถหุ้มเกราะของรัสเซียคุ้มกัน สหรัฐก็อาจจัดฉากอุบัติเหตุ หรือสร้างสถานการณ์บางอย่างขึ้นมาได้
อัสซานจ์คาดการไว้ทุกอย่างแล้ว ว่าด้วยสิ่งที่เขาทำลงไป สหรัฐคงไม่ปล่อยให้เขาอยู่อย่างสงบสุขแน่
นั่นคือเหตุผลที่อัสซานจ์ปฏิเสธข้อเสนอจากทางรัสเซีย และยืนกรานที่จะอยู่ในสถานทูตเอกวาดอร์ต่อไป
แต่แล้วเรื่องราวก็ยิ่งเหลือเชื่อขึ้นไปอีก
ทุกคนพอนึกภาพออกไหมครับ
Julian Assange กลับกลายเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ช่วยให้โดนัลด์ทรัมป์ชนะการเลือกตั้งในปี สองพันสิบหก
ในเวลานั้นอาซานจ์ได้เริ่มแคมเปญต่อต้านฮิลลารีคลินตัน โดยการเปิดเผยอีเมลและเอกสารประมาณ สามสิบ
ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ฉบับจากเครื่องส่วนตัวของเธอ เปิดโปงการติดต่อลับๆ ระหว่างเจ้าหน้าที่ระดับสูงของสหรัฐ เพื่อผลักดันให้คลินตันขึ้นเป็นประธานาธิบดี
ทั้งหมดนี้มีหลักฐานชัดเจน รวมไปถึงบันทึกเสียงการสนทนา และอีเมลระหว่างผู้ที่เกี่ยวข้อง
และในเหตุการณ์นี้ หน่วยข่าวกรองรัสเซียได้ช่วยแอสซานเจาะเข้าระบบเซิร์ฟเวอร์ของพรรคเดโมแครตหรือ ดี เอ็น ซี ของสหรัฐ เพื่อรวบรวมข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อโดนัลด์ทรัมป์
และหลังจากนั้นก็นำข้อมูลทั้งหมดมาเปิดเผยต่อสาธารณะ
โดนัลด์ทรัมป์เองยังเคยแสดงความสนับสนุนและชื่นชมอัสซานจ์ออกสื่อ ทั้งสองฝ่ายเคยมีการพบปะกันหลายครั้ง
อย่างไรก็ตามทุกอย่างไม่ได้ราบรื่นขนาดนั้น
หลังจากที่โดนัลด์ทรัมป์ชนะการเลือกตั้ง อัสซานจ์ก็ยังคงมุ่งมั่นเปิดโปงการกระทำที่ผิดพลาดของสหรัฐต่อไป
เขายังคงใช้ WikiLeaks เปิดเผยเรื่องอื้อฉาวต่างๆ การรั่วไหลข้อมูลครั้งใหญ่ครั้งถัดมา เกิดขึ้นในปี สองพันสิบเจ็ด หลังจากที่ทรัมป์รับตำแหน่ง
ครั้งนี้เป้าหมายคือหน่วยสืบราชการลับกลางหรือ ซี ไอ เอ
อัสซานได้เปิดเผยเอกสารที่ละเอียดอ่อน ซึ่งถือเป็นหัวใจสำคัญของโครงการสงครามไซเบอร์
ข้อมูลลับจำนวนมากสร้างความเสียหายอย่างหนักให้กับ ซี ไอ เอ
สิ่งที่น่าสนใจคือ หลังจากเหตุการณ์รั่วไหลครั้งใหญ่นี้ โดนัลด์ทรัมป์กลับทำทีเป็นไม่รู้ว่า WikiLeaks คืออะไร และปฏิเสธว่ารู้จักกับอาซานจ์ในการสัมภาษณ์หลังจากนั้น
นี่เป็นคำโกหกที่ชัดเจน เพราะ WikiLeaks มีบทบาทสำคัญในชัยชนะของทรัมป์
แต่อัสซานจ์กลับถูกปฏิเสธความดีความชอบทั้งหมด และนั่นยังไม่ใช่ทั้งหมด
เส้นทางของอาซานจ์ตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบเก้า ดูเหมือนจะไปได้ดีภายในสถานทูตเอกวาดอร์
แต่พอถึงปี สองพันสิบเก้า ทุกอย่างเริ่มเหนือการควบคุม อาสานต้องเผชิญกับปัญหาที่แก้ไม่ตก เริ่มควบคุมอารมณ์ไม่ได้ มีความเครียดสะสม ถึงขนาดปล่อยข่าวลือเกี่ยวกับทูตและประธานาธิบดีเอกวาดอร์
สิ่งนี้เองทำให้ทางเอกวาดอร์ไม่สามารถทนได้อีกต่อไป
รัฐบาลเอกวาดอร์ตัดสินใจยกเลิกสิทธิ์การลี้ภัย และขับไล่ Julian Assange ออกจากสถานทูต
วันที่อสซานจ์ก้าวออกจากสถานทูต คือวันสิ้นสุดช่วงเวลาแห่งการลี้ภัย เจ็ด ปี
ทันใดนั้น เจ้าหน้าที่ความมั่นคงก็เข้าจับกลุ่ม และนำตัวเขาเข้าคุกทันที
หลังจากใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยวมา เจ็ด ปี สุขภาพของอาซันไม่สู้ดีนัก
ทั้งร่างกายและจิตใจย่ำแย่ลงอย่างมาก มีภาวะวิตกกังวล และต้องแบกรับความกดดันอย่างหนัก ด้วยเหตุนี้ทางอังกฤษจึงปฏิเสธที่จะส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนไปยังสหรัฐ เพราะหากส่งตัวไป
รัฐบาลสหรัฐอาจอ้างว่าอังกฤษดูแลอาซานจ์ไม่ดี จนทำให้เขาทรุดโทรมและอาจฉวยโอกาสนั้นจัดการกับอาซานจ์ขั้นเด็ดขาดได้ทันที
แม้จะถูกคุมขัง แต่การตัดสินใจนี้ก็ช่วยให้อาสานยังมีความปลอดภัยอยู่ในระดับหนึ่ง
แต่เรื่องราวยังไม่จบลงแค่นั้นครับ
อาซานจ์ถูกคุมขังต่อในอังกฤษจนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ และเมื่อเร็วๆนี้เขาได้รับอิสรภาพหลังจากทำข้อตกลงทางกฎหมายกับสหรัฐ
ข้อตกลงนี้ระบุให้อาซานจ์ต้องยอมรับผิดในข้อหาเดียว คือการสมรู้ร่วมคิดเพื่อให้ได้มาซึ่งข้อมูลด้านความมั่นคง
โดยต้องยอมรับผิดอย่างเปิดเผยต่อหน้าคนทั้งโลก
และต้องโพสต์คำสารภาพนั้นลงใน WikiLeaks อาซานยอมรับข้อตกลง และอัดคลิปวิดีโอเพื่อขอโทษ
และในที่สุดหลังจากถูกคุมขังมา พันเก้าร้อย วัน อังกฤษก็ได้ส่งตัวเขาให้สหรัฐตามขั้นตอน
ทางฝั่งสหรัฐประกาศว่าระยะเวลาที่ลี้ภัยในสถานทูต บวกกับเวลาที่ติดคุกในอังกฤษนั้น เพียงพอแล้วสำหรับการรับโทษ
ดังนั้นพวกเขาจึงตกลงให้อาซานเป็นอิสระผ่านข้อตกลงส่วนตัวที่เงียบเชียบ อย่างไรก็ตาม หลายคนยังคงสงสัยว่าสหรัฐกำลังปิดบังอะไรอยู่หรือเปล่า
ทำไมพวกเขาถึงต้องพยายามทุกวิถีทางเพื่อจับตัวอัสซานจ์
จะถึงเวลาที่ต้องกำจัดอัสซานอย่างเงียบๆ แล้วโยนความผิดให้กลุ่มอื่นหรือไม่
หรือพวกเขาจะใช้ความรู้ความเชี่ยวชาญด้านข่าวกรองของเขาเพื่อประโยชน์ของตนเอง
สหรัฐรู้ดีถึงความอันตรายที่อัสซานมี
อาซานจ์คือคนเดียวที่เคยกระชากหน้ากากที่แท้จริงของสหรัฐ และการกระทำของพวกเขาในสนามรบอิรัก
มาถึงตรงนี้ เรื่องราวของ Julian Assange คงต้องพักไว้ชั่วคราว
แต่ชะตากรรมของอาซานจ์จะเป็นอย่างไรต่อไป รัฐบาลสหรัฐจะรักษาสัญญาหรือไม่
หรือพวกเขาจะหาทางจัดการอัสซานจ์ทางอ้อม
ฝากทิ้งความคิดเห็นของทุกคนไว้ในคอมเมนต์เพื่อมาแลกเปลี่ยนกันนะครับ
และก่อนจากกัน อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อติดตามวิดีโอใหม่ๆของพวกเราด้วยนะครับ